ยี่สิบเจ็ด นางกัจจานี อุบาสิกาผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม นางกัจจานีเป็นหญิงม่ายอาศัยอยู่ที่เมืองสาวัตถีกับลูกชาย ทั้งสองแม่ลูกเป็นอุบาสก อุบาสิกาที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ตั้งแต่สามีของนางเสียชีวิตลง ลูกชายของนางก็คอยดูแลนางเป็นอย่างดีด้วยความกตัญญู นางกัจจานีสงสารที่ลูกต้องแบกภาระทั้งประกอบอาชีพการงานและดูแลแม่ จึงอยากหาลูกสะใภ้มาแบ่งเบาภาระให้ลูกชายมีความสุขบ้าง ลูกชายก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ต้องการแต่งงาน เขาอยากดูแลแม่ให้ดีด้วยตนเอง ไม่ว่าจะพูดอย่างไร ลูกก็ไม่ตกลง นางจึงตัดสินใจไปขอลูกสะใภ้มาเอง โดยไม่รอความเห็นลูกชายอีกต่อไป เมื่อแต่งงานมาใหม่ๆ ลูกสะใภ้ก็ดูแลปรนนิบัตินางกัจจานีด้วยความเคารพเป็นอย่างดี เพื่อให้เป็นที่รักของสามี ลูกชายเห็นดังนั้น จึงวางใจมอบอำนาจให้ภรรยาดูแลเรื่องราวในบ้านแทนตน ฝ่ายภรรยาเมื่อเห็นสามีทอดธุระให้ตนเอง ก็เข้าใจว่าสามีคงไม่ใส่ใจมารดาแล้ว จึงเริ่มดำเนินอุบาย สร้างเรื่องราวต่างๆนานา ใส่ความนางกัจจานี เพื่อให้สามีเห็นว่าแม่ของเขาเป็นคนพาล คอยกลั่นแกล้งลูกสะใภ้ วันหนึ่ง นางแกล้งทำบ้านให้สกปรก และฟ้องสามีว่าคุณแม่เป็นคนทำ พอนางขอร้อง คุณแม่ก็พาลทะเลาะหาเรื่องนาง นางไม่อยากอยู่ร่วมบ้านกับคนร้ายกาจอย่างคุณแม่อีกแล้ว ขอให้เขาเลือกว่า บ้านนี้จะให้คุณแม่อยู่ หรือจะให้นางอยู่ สามีบอกว่าเขาไม่สามารถทอดทิ้งคุณแม่ที่เขารักและเคารพได้ คุณแม่แก่ชราแล้ว มีเพียงเขาเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของคุณแม่ ส่วนนางยังสาว ดังนั้นขอให้นางกลับไปอยู่บ้านเดิมของนาง ภรรยาได้ฟังก็คิดว่าหากต้องถูกส่งตัวกลับไปอยู่บ้าน กลายเป็นหญิงม่าย นางจะต้องอับอายขายหน้าผู้คน ต้องมีชีวิตที่ลำบาก จึงกลับตัวกลับใจประพฤติตนเป็นสะใภ้ที่ดีอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่ง ลูกชายของนางกัจจานีไปฟังธรรมที่เชตวันมหาวิหาร จึงกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดนี้ต่อพระบรมศาสดา พระองค์มีพระดำรัสว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่เชื่อคำของภรรยา แต่เมื่อชาติก่อน เขาขับไล่มารดาตามคำขอของภรรยา ทว่าอาศัยพระองค์ช่วยนำมารดากลับไปให้เขาได้ดูแลอีกครั้ง ทรงเล่าว่าอดีตการครั้งนั้นได้เกิดเรื่องขึ้นเช่นเดียวกับชาตินี้ แต่ในครั้งนั้นเขาหลงเชื่อภรรยาจึงขับไล่มารดาออกจากเรือน มารดาของเขาตกระกำลำบากต้องไปอาศัยคนอื่นอยู่ ครั้นพอมารดาออกจากเรือน ลูกสะใภ้ก็ตั้งครรภ์มีลูก นางจึงบอกกับสามีว่า เพราะคุณแม่เป็นกาลกินี ตอนคุณแม่อยู่ที่บ้าน นางจึงไม่เคยตั้งครรภ์มีลูกได้ ฝ่ายมารดาเมื่อได้ข่าวว่าสะใภ้ให้กำเนิดลูก ก็สลดใจว่าธรรมในโลกนี้คงตายไปแล้ว ผู้ที่ทำบาปขับไล่มารดาให้ต้องทุกข์ยาก กลับอยู่สุขสบาย ได้เป็นใหญ่ในตระกูล และให้กำเนิดทารก ขณะที่นางถูกทอดทิ้ง ไม่มีที่พึ่งพิง จึงเตรียมข้าวของไปที่ป่าช้า จัดแจงอาบน้ำสระผม แล้วหาหัวกะโหลกมนุษย์สามหัว มาทำเตาไฟนึ่งข้าวสุกคลุกงา เพื่อจะทำมตากภัต อาหารที่ถวายภิกษุสงฆ์อุทิศแก่ผู้ตาย ซึ่งนางหมายถึงธรรม เพราะเห็นว่าธรรมได้ตายไปแล้ว ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นท้าวสักกะ เมื่อตรวจดูสัตว์โลก เห็นว่านางมารดากำลังมีความทุกข์ จนคิดจะถวายมาตกภัตอุทิศแก่ธรรม จึงจำแลงร่างเป็นพราหมณ์ไปสอบถาม นางกล่าวตอบว่า ธรรมคือการอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ และสุจริตธรรมสามประการได้ตายไปแล้ว วันนี้นางจึงขอทำบุญให้ธรรมนั้นที่กลางป่าช้า ท้าวสักกะทรงแย้งว่า ใครบอกแก่เธอว่าธรรมได้ตายไปแล้ว ธรรมอันประเสริฐ เปรียบเหมือนท้าวสักกะเทวราช ผู้มีอานุภาพ หาผู้เปรียบมิได้ ย่อมไม่ตายในกาลไหนๆ เรามาเพื่อช่วยเธอ เมื่อเธอถูกลูกสะใภ้ทุบตีขับไล่ เราจะไปจัดการทั้งสะใภ้และบุตรให้กลายเป็นขี้เถ้า นางมารดาจึงวิงวอนว่า หากจะทรงช่วย ก็โปรดช่วยให้นางกับลูกชาย ลูกสะใภ้และหลานได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเถิด ท้าวสักกะทรงสรรเสริญคุณธรรมของนางว่า แม้จะถูกทุบตีขับไล่ แต่นางยังไม่ละธรรม คือความเมตตา อยากให้ทุกคนในครอบครัวมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข จึงประทานพรให้นางสมปรารถนา ด้วยอานุภาพแห่งพรนั้น ลูกสะใภ้ได้ระลึกถึงคุณของมารดา จึงพากันไปตามหานางที่ป่าช้า กราบขอขมา และรับนางกลับไปอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และท้าวสักกะในครั้งนั้น ก็คือตถาคต เมื่อจบพระพุทธดำรัส อุบาสกลูกชายของนางกัจจานี ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบัน